จากประโยค คุณไม่เข้าใจน่ะ ถูกละ คุณเกิดมามีทุกอย่าง แต่ไอ้พวกที่มันต้องสร้างทุกอย่างจากศูนย์ด้วยตัวของมันเองเนี่ย ผมรู้ดีว่ามันรู้สึกยังไง กว่ามันจะถีบตัวเองขึ้นมายืนอยู่บนสนามได้ มันต้องออกแรงขนาดไหน ผมเข้าใจมันดี เพราะคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีต้นทุน ไม่มีเส้น ไม่มีแบ็ค ไม่มีแม้จะที่ให้ยืน จากซีรีส์สงครามส่งด่วน เราจะเห็นคนธรรมดาธรรมดาที่ต้องดิ้นรน วิ่งฝ่ากระสุน ฝ่าฝน ฝ่าความจน เพื่อส่งพัสดุ เขาไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่ฮีโร่ ไม่ใช่คนใหญ่คนโต เขาแค่คนส่งของ แต่เพราะเขาเคยไม่มีอะไร เขารู้แค่ว่าจะไม่มีวันยอมกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเคย คนแบบนี้ถึงจะล้มก็ลุกไว เพราะเขาไม่เคยอยู่สูงจนลืมดิน เขาจำได้ดีว่าชีวิตมันเคยเจ็บขนาดไหน ไม่มีใครอยากล้ม แต่คนที่เคยล้มมาก่อนจะไม่กลัวมันอีก เพราะเขาเรียนรู้ว่า ล้มอีกครั้งก็แค่เริ่มใหม่อีกที ดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังไม่มีอะไร ยังเริ่มจากศูนย์ อย่าคิดว่าคุณแย่ คุณแค่กำลังสะสมความแข็งแกร่ง เพื่อวันหนึ่งจะยืนในที่ที่ไม่มีใครทำคุณล้มได้ เพราะคนที่มาจากศูนย์คือคนที่โลกไม่เคยช่วย แต่เขารอดมาได้ด้วยตัวเอง คนแบบนี้เลยน่ากลัว เพราะไม่มีอะไรจะเสีย และเขาล้มจนไม่กลัวอะไรแล้ว